พี่ๆได้ยินเสียงตดไหมคะ <laughs> โอ้ย ตาแป๋วเอ้ยตาแป๋ว ต่อจากเมื่อกี้นะคะพี่ๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มนะคะ4 ทุ่ม ปกติลูกสาวอ่ะเขาจะตื่นเวลานี้นะคะ เพราะว่า เขาจะนอนช่วง2 ทุ่มตื่นช่วง4 ทุ่ม แต่ว่าวันนี้เนี่ยเหนื่อยนะคะ เพราะว่าลากเสาหลักทั้งวันนะคะ เสาหลักที่ตั้งอยู่นะคะ ปกติจะผูกน้องตรงเสาหลักนี้นะคะ แต่ว่า ปูนที่เราเทยังไม่แห้งนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ให้ น้องอยู่ที่เสาหลักนะคะพี่ นี่แหละค่ะ ปกติน้องจะตื่นกลางดึกนะคะ แต่ว่า ตอนนี้น้องยังไม่ตื่นนะคะ นอนหลับค่ะพี่ๆ เช็คดูแล้วลูกยังหายใจปกตินะคะ ที่ไม่ตื่นก็คือเหนื่อยนะคะ มั่นใจเลยว่า ลูกเหนื่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้ ลูกก็สุดรัดสุดเหวี่ยงมากๆพอสมควรเลยนะคะ น่าจะเหนื่อย วันนี้นะคะ มองดูมุมนี้เหมือน เดี๋ยวซูมใกล้ๆนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ มุมนี้นะคะ เหมือนตอนที่ เขายังเป็นเบบีเลยนะคะ หลายๆท่านอาจจะคุ้นชินกับภาพที่เห็นนี้ เป็นแบบแม่กับลูกนะคะ แต่บ้านเรานะคะ มีเป็นพ่อกับลูกค่ะ <laughs> ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเนาะพี่ๆค่ะ พ่อแสนสุขก็ รู้เหมือนจะรู้แหละนะคะ ว่าลูกเนี่ยเหนื่อยนะคะ ก็ไม่ก่อกวนนะคะ ตาแป๋วตรงเขานอนเนี่ย ตรงช่วงตัวนะคะ ตั้งแต่ขาหน้าไปจนถึงขาหลังเขาเนี่ย เขาจะเอนลงไปตรงหลุมที่เขาขุดไว้เล่นโคลนนะคะ ส่วนตรงหัวนะมันจะเป็นช่วงเนินๆนะคะพี่ๆช่วงเนินๆที่ยังขุดไม่ถึงนะคะ เขาจะชอบแอบอยู่ในหลุมตลอดเลยนะคะ เวลานอนนะคะพี่ๆวันนี้ก็อากาศไม่ร้อนมากเหมือนทุกวันนะคะ เหมือนพายุจะเข้า แต่ฝนก็ไม่ตกค่ะ นะคะ ลูกสาวก็นอนแบบท้องป่องเลยนะคะ เด็กๆกินอิ่มมากเลยนะคะพี่ๆวันนี้ได้หญ้ากับต้นสับปะรดนะคะ พ่อแสนสุขก็ เวลานี้ก็มียืนหลับบ้างนะคะ มียืนหลับบ้าง วันนี้เปลี่ยนที่นอนให้ตาแป๋วคิดว่าแต่ลูกจะไม่นอนนะคะ แต่ลูกสาวเนี่ย เขาไม่ค่อยซีเรียสกับสถานที่เท่าไหร่ ถ้าเขาได้กินอิ่ม ถึงเวลานอนของเขา เขามีเพื่อนอยู่ เขานอนเลยนะคะพี่ๆ ถามว่าเขาเป็นช้างที่ระวังตัวไหม นอนยากไหม ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ระวังตัวอยู่ แต่ว่านอนง่ายนะคะ ให้แต่กินอิ่มนี่ก็คือนอนเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักอีกมุมหนึ่งนะคะ ของพ่อกับลูกนะคะ ก็อย่างที่น้องนิกบอกเลยนะคะ เคยเห็นแต่ ลูกนอนใต้ท้องแม่ ลูกนอนใกล้แม่อย่างเงี้ยค่ะ แต่บ้านเราก็ <laughs> ลูกนอนกับพ่อนะคะ ใต้ท้องพ่อเลยวันนี้นะคะ ปกติตรงตาแป๋วนอนเนี่ย เป็นตรงที่พ่อแสนสุขนอนนะคะ พ่อแสนสุขเขาจะไว้หัวตรงตาแป๋วไว้หัวเลยนะคะ เพราะว่าตรงดินตรงนั้นมันเป็นเนินนะคะพี่ๆมันเป็นเนินเนาะ แล้วทีนี้ ตาแป๋วมานอนตรงนี้นะคะ พ่อแสนก็สงสัยยังหาที่นอนกันอยู่เหมือนกันนะคะ เขาก็แบบเล็งๆหาที่นอนหน่อยแหละเนาะ เพราะว่าปกติเขาก็นอนตรงนี้ วันนี้ลูกมานอนตรงนี้ แต่ก็โชคดีนะคะ ที่พ่อแสนเขาไม่รังแกลูกนะคะ เขารู้ว่า ลูกมานอนตรงนี้ปุ๊บ เป็นที่นอนของเขา เขาก็เสียสละ ยืนก่อน คิดหาที่นอนก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาอยากนอนมากๆ ก็น่าจะนอนตรงเขายืนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทับกันแน่นอนนะคะ แต่น่าจะนอนมุมฝั่งนั้นแหละค่ะ ตาแป๋วหลับตั้งแต่น้องนิกไลฟ์สดเสร็จนะคะ ประมาณ สองทุ่มครึ่ง เขากินหญ้าประมาณ ไม่ถึง 20 นาทีนะคะ ก็นอนหลับค่ะ พ่อเริ่ม ใช้ขาหลังโดนเขาแล้วค่ะ ดูนะคะ พ่อเขายกขาขึ้นพี่ๆเห็นไหมคะ ยกขาหลังขึ้นค่ะ ให้โดนลูกเขานะคะ จับสัมผัสดูลูกตลอดนะคะ ว่าลูก จะ เจ็บขาหรือเปล่า นอนสบายไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็ถือว่า วุฒิภาวะ ของความเป็นพ่อนี่ก็ โอ้เยอะมากเลยนะคะ พ่อแสนสุขนะคะพี่ๆ ตอนนี้น้องนิกพูดไปด้วยก็จะหลับด้วยนะคะ <laughs> อาจจะพูดซ้ำๆวนๆกันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ มีเสียงรถ ซอยหน้าบ้านบวกกับเสียงเจ้าลัมโบ้ เห่าตาแป๋วก็ไม่ตื่นนะคะสงสัยว่า ง่วงจริงอะไรจริงค่ะพี่ๆ เพราะว่า ปกติถ้าเป็นช้างเชือกอื่นได้ยินเสียงรถเห็นไฟแบบนี้ น้องตูบเห่าแบบนี้ก็ บางเชือกก็ตื่นนะคะสะดุ้งตื่น แต่ตาแป๋วนี่หลับลึกจริงนะคะวันนี้นางเหนื่อยนะคะ ดูช่วงขาหลังนะคะพี่ๆนางเอาขาหลัง ยืดตึงนะคะขา ข้างล่างนาง งอไว้นะคะ <laughs> เห็นดูจะอ้วนจังเลย พี่ๆได้ยินเสียงตดไหมคะ <laughs> โอ้ยตาแป๋วเอ้ยตาแป๋ว น้องช้างเขาจะนอนตดอย่างนี้ เรื่อยๆนะคะพี่ๆไม่รู้ว่าเป็นทุกเชือกไหมแต่ตาแป๋วเป็นนะคะ นอนตดอย่างนี้ทุกวันค่ะ นอนตดอย่างนี้เนี่ยถือว่าปกตินะคะขับถ่ายขับลมได้ดี อย่างน้อยๆเราก็มั่นใจได้แล้วว่าโอเคลูกท้องไม่อืดแน่นอนนะคะ กินอิ่มนะคะพี่ๆนอนตดโอ้ บางวันเนี่ยตดดังมากนะคะ <laughs> แล้วแต่วันค่ะ ขออนุญาตแอบไปหาวแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อกี้ ที่ได้ผูกตาแป๋วไว้ตรงนี้เพราะว่า วันนี้ตาแป๋วเขาได้เล่นเสาหลักหักนะคะ ก็เลยได้ให้นอนใกล้พ่อขึ้นมาอีกคืบหนึ่งค่ะ ปกติเวลาเขานอน เสาหลักเขาก็ตรงนี้เนาะพี่ๆค่ะถามว่าใกล้พ่อไหมใกล้นะคะถึงกันไหมถึงกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ใกล้แบบ นอนใต้ท้องกันขนาดนี้ค่ะ ใกล้แบบว่า จับสัมผัสกันหน่อยแต่ว่า ไม่ได้ใกล้แบบขนาดที่ว่าอยู่ใต้ท้องอยู่ในอ้อมกอดพ่อขนาดนี้นะคะ ว่าจะรอให้พ่อแสนสุขหลับก็น่าจะประมาณช่วง5 ทุ่ม เที่ยงคืนแหละนะคะเพราะว่าพ่อแสนก็ต้องหาที่หลับที่นอนเนาะ ถ้าน้องนิกยังไม่หลับเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปมาให้พี่ๆดูด้วยนะคะพี่ๆค่ะ แต่วันนี้ก็เหนื่อยมากเลยนะคะ น่าจะหลับก่อนพ่อแสนนะคะวันนี้ ตอนนี้ง่วงนอนมากเลยนะคะ แต่ก็ อยากถ่ายคลิปให้กับพี่ๆได้ชมเนาะว่า ตาแป๋วเนี่ยเขาเปลี่ยนที่เขานอนยังไงนอนหลับไหมนะคะ ให้พี่ๆได้ชมว่า นอนในอ้อมกอดพ่อเนี่ยเป็นยังไงนะคะ พ่อแสนถามว่าเขากอดลูกไหมกอดนะคะ ก่อนที่ลูกแป๋วจะนอนนะคะ ก่อนที่จะหลับ แล้วก็ที่เขาไม่หันหน้ามาไม่อยากยุ่งลูก เพราะว่า เขาอยากให้ลูกเขาได้นอนนะคะ พี่ๆคือ ฟีลแบบ ไม่ก่อกวนนะคะ ที่เขาเอาหางเขาพัดพิ้วพิ้วพิ้วไปมาอาจจะเป็นแมลงหรือว่าอาจจะเป็นยุงนะคะ กลางคืนเนาะพี่ๆค่ะ อะไรนะ ลุงอ้วนบอกว่าบางทีตาแป๋วก็ ล้มตัวลงแบบนอนเล่นเฉยๆนะคะยังไม่ได้หลับลึก แต่น้องนิกว่าหลับลึกค่ะ <laughs> โอเคค่ะพี่ๆค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะ น้องนิกพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆค่ะง่วงจริงๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตาแป๋วด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ 10 โมงเช้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะพี่ๆ ยังไงวันนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกทุกท่านเลยนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ